สวัสดีท่านผู้ชมช่อง YouTube วัดนิคม Channel วัดลองบวรยิ้มจุมันธรรม คลิปนี้มาเที่ยวบึงละหาน เบิ่งน้ำพี่น้องท่านผู้ชม มีน้ำหรือไม่โอ้น้ำไหลบ่พุ่นเนาะ <coughs> น้ำบึงละหาน คลิปนี้เบิ่งน้ำบึงละหานท่านผู้ชม <coughs> ฝนบ่ตก มาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว น้ำแห้งเบิด ชมบรรยากาศ วันนี้มาธุดงค์ ขี่รถธุดงค์ เบิ่งน้ำ เบิ่งธรรมชาติหน้าฝนอึมครึมฝนที่ตกมาเนี่ย เบิ่งฝนที่ตกบ่อันนี้น้ำบึงละหาน บึงที่ใหญ่ที่สุดอันดับสามของประเทศ เนี่ยที่สองหมื่นไร่ น้ำนี่น้ำแห้งพี่น้องเอ้ยบัวก็บ่เกิด นี่ถนนหลังบึงคูบึงละหาน ต้นมะขาม มะขามเทศมะขามส้ม นี่ต่อไปก็จะ เทคอนกรีตในลาดยางเลยให้คนมาเที่ยวบึงบึงบึงละหานต้นบัว บึงบัวบัว นี่ นี่ก็สวย วันนี้ได้โอกาส มาถ่าย คลิป ให้ท่านผู้ชมช่อง YouTube วัดนิคมเบิง บรรยากาศธรรมชาติหน้าฝน ฝนเริ่มตกแล้ว สองข้างทางก็มี สังสายจอ ที่ท่านชมนี่ก็บึกข้างบึงละหานทางขวามือ กับบึงละหาน โอ้ไม่ใช่สีต้มเจียวบ่นั่นเนี่ย พี่น้องบึงละหาน น้ำบึงละหานกำลังมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ทางช่องให้เด้อผู้ติดตาม ทางช่องนะ น้ำบึงละหานพี่น้องเอ้ย มันมาบ่ได้จุดบั้งไฟถ่ายบั้งไฟให้เบิ่งเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นถนนลูกรังอยู่ ว่าท่านได้เจริญ อีก มีงบประมาณเฮ็ดถนนคอนกรีตถนนลาดยางออกมาคนเที่ยวบึงบึงละหาน บัวน้อยเหาะน้อยเดียวพุ่นนะเอ้ย นางเงียบเยี่ยเขาผักปอด
จอกเต็ม จอกการออก
โอ้มีแค่จอก บ่มีบัว บัวเหาะน้อยเดียว
จอกมันดันไปทับ
ตอน ถึงบัวแดงพี่น้องหมดแล้ว หมดถึงบัวแดงแล้วแต่ว่าบ่มีบัวแดงมีแต่จอก จอดนี่ละ นี่ละ เอา ไอ้ลักเบิ่งดูให้เบิ่งดู อุ่นไอ ล่องเรือรับอรุณอุ่นไอรักบึงละหานท่านผู้ชม เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ บึงละหานเป็นจังไดมีบัวบ่เพ่นั่น มีบัวบ่ บัวบ่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่จอง พี่น้องบึงละหาน สะพาน สะพาน สะพานพี่น้องสะพานใหม่ยาวที่สุดในประเทศ คน นี่บรรยากาศ บรรยากาศครึมๆ อากาศครึมๆ อากาศครึมๆท่านผู้ชม ที่บึงละหาน บึงละหาน บึงละหานท่านผู้ชมบึงบรรยากาศ ปีนี้บัวบ่หลายบัวบ่ขึ้นไม่ใช่จอกหลายโพด บัวเลยบ่ขึ้นท่านผู้ชมเลย นี่เป็นซุ้มม้านั่ง
มีอยู่ครับ
หึ
แค่โบราณก็มี
เต้ สั่งเลยดิ
บ่ครับ กับกาแฟกับป๋อง ปิดบึงละหารบ่ให้หาปลา ไม่เห็นคนหรอก พวกเขาขายเดือนไหนฮะ
ขายขายทุกทุกมื้อล่ะค่ะ
โอ้ยมันช่วงนี้เขาปิดละหารบ่มี
ไปเอาตลาดตัวค่ะ
สุ่มเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
จ้าไปเอาตลาดค่ะเพราะว่าบ่ซั้นไซมันก็สิบ่เท่อกันนะค่ะ
ผู้ใดมา เที่ยวบึงละหานมากิน กาแฟซุ้ม
ค่ะ
บัวแดงจิต
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อ่า
เชิญนะคะ
ราคาก็ไม่เอ๊ะกันเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ
นะมีก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟกาแฟ มีค่าบริการอย่างดี บริการอุดหนุนพี่น้องที่มาเที่ยวบึงทุ่งบัวแดง <coughs> มาพูดถึงทางกับมาจาก สี่สามแยกหนองบัวใหญ่ เอามาจากกรุงเทพเลี้ยว เลี้ยวซ้าย หนองบัวใหญ่หนองบัวระเว ถ้ามาจากตัวจังหวัดชัยภูมิเลี้ยวขวา สามแยกหนองบัวใหญ่ เข้ามาถึงบึงละหานสิบ สองกิโล ถึงบ้านมะเกลือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เข้าบึงละหาน มีร้านค้าร้านอาหาร ให้นักท่องเที่ยวมา ชมบึงบัวบึงละหาน นี่ บึงละหานเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิท่านผู้ชม
เสร็จแล้วเจ้าค่ะ
นี่
แล้วรับน้ำเลี้ยงบ่น้อค่ะ
นี่นี่ นี่ร้านกาแฟโบราณ พี่น้องกาแฟโบราณ หอมหวานกรอบอร่อย
นมัสการค่ะ รับน้ำหรือยังบ่ค่ะ